สวัสดีฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม bereus และวันนี้เราอยู่กันใน เกมชื่ออะไรวะ Wanted Raccoon เกมเจ้า Raccoon บ้า เฮ้ย ดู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 มันนั่งบิดลูกลูกบิด บิดแบบไม่มองด้วย เกมนี้เราจะสวมบทเป็นเจ้า raccoon ไปป่วนหมู่บ้านนะ มันต้องเฮฮาแน่ๆเลยเดี๋ยว เหมือนในไอ้นี่เลยใน Guardian of the Galaxy นะ ไอ้ไอ้ตัว Rocket Raccoon เออ โอเค น้องหลับอยู่ ยังไงล่ะ ถ้าน้องหลับอยู่อย่างนี้ ตื่นละ hold space bar ตื่น โอเคเฮ้ยทำเหมือนดีเนาะ ทำเหมือนดีวะ เออโอเค เรามีเข็มทิศ วิ่งยังไม่ได้เหรอ กดชิป กดกระโดด กระโดด <laughs> ดึง ดึง โอ้ ทับพวกแรคคูน เดี๋ยวค่อยมาคุย โอโจ คุยแรคคูนจะคุยกันได้ด้วยเหรอ สวัสดียามเช้า คุณโจ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พิเศษมากเลยนะ และเนี่ยได้เวลาที่เราจะต้อง เอาละเอากระเป๋าของฉันไปฉันคิดว่ามันต้องการที่ได้รับความช่วยเหลือนะ กระเป๋า กระเป๋า และคุณพวกนี้มัน ไปหาเจ้า squirrel squirrel ที่แปลว่ากระรอกน่ะเหรอ เดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้เหรอ หรือว่า ตูดใหญ่ซะด้วยนะดูดิ ตุยตุยตุยห่างขวนปุยดีแท้ สวัสดีเจ้ากระรอก โอ้ สวัสดี ให้เราไปทำอะไรต่อล่ะครับ ตำมันลูม เอ่อ เก็บเห็ด เพื่อจะกินเหรอ งำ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  เออเราต้องกินเห็ดเพื่อเพิ่มเลือด อ๋อ โอเค ทำได้ดีมากนะเจ้าแรคคูน เอาละไปเก็บอาหารมาสำหรับเพื่อนของฉันทีนะ เออวิ่งได้แล้ว ดุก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  เราต้องไปเก็บเห็ด เก็บเห็ด อึ๊บ เดี๋ยวเราเก็บเยอะเกินไปหรือเปล่า คุยกับเจ้าตุ่นนะ เจ้าตุ่นก็ต้องอยู่ในรู โอ้หัวออกมาแล้วเจ้าตุ่น เอาละ ต้องปีนเหรอ ตุ่นนี่เรื่องมากจริงๆ อืม ยังไงเราขึ้นยังไงวะ กด E ค้าง อ๋อไม่ใช่เว้ย อ๋อโอเค เก็บก้อนหินมา ขว้างใส่มันน่ะเหรอ ว่าแต่ก้อนหินอยู่ไหนล่ะเนี่ย โอเค เอาได้ก้อนหินมาแล้ว ก็มาขว้างใส่ ผลส้ม <laughs> ทำไมแรคคูนมันฉลาดจังวะ เดี๋ยว นี่มันแอปเปิลหรือเปล่า ใช่ เอาละครบแล้วเจ้าตุน เดี๋ยว เราต้อง ต้องมาวาง เอ่อ อ๋อ เอาอาหารไปให้ ไม่ใช่ให้เจ้าตุ่น เอาไปให้เจ้ากระรอก สวัสดีเจ้ากระรอก ฉันเอาอาหารมาให้นายแล้ว อาหารเยอะแยะเลยดูสิ เดี๋ยวก่อนนะนายจะเก็บไว้กินคนเดียวเลยหรือไง อาหารทั้งหมดนี้น่ะ เฮ้ เจ้าพิราบ แกฉันไปทำอะไร ไปหาเจ้าแจ็คเหรอ แจ็คแจ็คคืออะไรวะ นายสินะคือแจ็คน่ะ ใช่แล้วฉันคือแจ็ค ทำไมนายถึงได้สะพายกระเป๋าเป้อยู่ข้างหลังนายล่ะ ถ้าหลบในป่าเหมือนเป็นการแบบพรางตัวด้วยนะเนี่ย ฉันเอาร่างกายอันอ้วนตุ้ยนุ้ยของฉันนะวิ่งตามแกให้ได้ เย้ย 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 <laughs> ฝนตกแล้วอ่ะ คนเปียกแน่เลยอ่ะ ขนฉันต้องเปียกแน่ๆเลย โอ้โอ นั่นมัน ดูนั่นสิ เจ้าพวกมนุษย์ พวกมนุษย์มันเข้ามาทำลายป่า พวกนิสัยไม่ดี ทำลายที่อยู่ของฉันงั้นเหรอ แจ็คบอกให้ตาม เขาไปนะ พวกมนุษย์น่ะเป็นศัตรูกับพวกเรา ทำให้ที่อยู่ของเรามีปัญหานะ ว่าแต่แจ็คนายจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย รอฉันด้วย ดูพุงฉันสก่อน มันหนัก แล้วมันก็ทำให้วิ่งช้า โอ้ ครอบครัวและคุณต้องหนีพวกมนุษย์แล้วเนี่ย ไม่ได้การแล้ว เราต้องไปช่วย เจ้ากระรอกหนีไป เอายังไงดีเจ้าแจ็ค บ้านพวกเราถูกมันทำลายหมดแล้วไอ้พวกมนุษย์ไม่นะมันจับพวกเราไปใส่กรงด้วย เอายังไงดีเนี่ย ต้องไปปลดปล่อยพวกเราออกจากกรง ให้ได้ ด้วยการเอ้ยมันเห็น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 เราต้องแอบเหรอ อ้า อ้าโดนแล้ว มันวิ่งตามมาแล้ว เจ้าพวกมันโดน ไม่ ไม่ เรามีก้อนหิน ปาใส่ปาใส่ก้อนหิน ไอ้วิ่งช้า ไอ้เจ้าพวกมนุษย์มันไล่ตามฉันแจ็คนายอยู่ไหน ฉันไม่สามารถที่จะปาก้อนหินได้ ไม่เป็นไรฉันจะไปช่วยนายเดี๋ยวนี้แหละ ฉันฉันช่วยนายแล้ว ฉันช่วยนายออกมาแล้ว ไอ้เจ้ามนุษย์ เจ้ามนุษย์มันไล่ตามฉัน ฉันช่วยนายออกมาแล้วโอเค คุณลุงโจหนีไปครับ อ้อ ฉันโดนจับ ให้ตายสิ ลูกดอกยาสลบ มา ลุงโจ <laughs> ทำไมเกมและคุณมันดูตื่นเต้นงี้วะเนี่ย ลุงโจ ลุงโจอยู่ไหนวะ ให้ตายสิ เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ เจ้าพวกมนุษย์ตัวร้าย โอเค เราจะต้องหลบในรูของเจ้าตุน อึ๊บ อ้า โอ้ เราหนีจาก เจ้าพวกมนุษย์ได้แล้ว ให้ตายสิเจ้าพวกนี้ นี่คืออะไรอะ เชือก เอาไปทำอะไรไม่รู้ เอ่อเอาหินห้าก้อนเราใช้หินถึงห้าก้อนเพื่อไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีคราบของด้วยเหรอเอ่อเอาหิน กับเชือก เป็นอะไรอะหาหิน โอเค ฉันได้หินแล้ว เอาหินจัดการเจ้าพวกมนุษย์ ต้องปาให้โดนหัว ตึก <laughs> สลบเลยเหรอ มาถึงเวลาล้างแค้นแล้วเจ้าพวกมนุษย์ จับมัด <laughs> เฮ้ยเจ้าพวกมนุษย์ แกมาทำลายบ้านฉันแกต้องชดใช้ เออมันไกลไปหรือเปล่านะ แกอย่าเพิ่งขยับไปไหนบึกเขาให้ ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ฮะโอเคฉันจับแกมัดได้แล้ว โอ้ มันมาแก้มัด มันมาแก้มัดเพื่อนเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ปึ๊กฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เราต้องหลบซ่อนจากพวกมนุษย์เหรอ ฮะ <laughs> เดี๋ยวมันหลบในกล่อง เขียนว่าห้ามยกด้วยนะ คือ <laughs> นี่มัน <laughs> เออมันหลบในกล่องเฉย แต่หางโผล่ด้วยนะ เดี๋ยวต้องข้ามถนนโดยที่ไม่ให้โดนรถทับหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามันเดินช้าขนาดนี้ เอ้ยเอ้ยมีคนสงสัยเว้ย นั่นมันกล่องอะไรกันนะคุณพี่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันละเธอ มันจะมีรถมาทับเราไหมเนี่ย ต้องคอยกระดึบเอ้ย ต้องห้ามขยับด้วยเหรอตอน <laughs> เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันสงสัย ไม่เป็นไรครับ กล่องเปล่า อืบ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  อืบ อืบ ไม่มีอะไร กล่องเปล่าที่มีหางและคูณโผล่มา เดี๋ยวไอ้ตัวผู้ชายมัน เราสามารถที่จะออกจากกล่องได้แล้วปึ๊บ เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้าพวกมนุษย์พวกนี้นี่นะ ออกจากถังขยะเพื่อไปที่กล่องนั้น ตัวอ้วนน่ะ เดินช้าเหลือเกิน ฉันไม่น่ากินเห็ดเยอะเกินไปเลยนะ เอาละ ฉันออกเดินทาง เหมือนเราจะเข้ามาในเมือง อะไรสักอย่างหนึ่ง เราออกจากป่ามาแล้ว โดนเจ้าพวกมนุษย์ทำลายบ้านฉัน นี่อะไรเนี่ย สเก็ตบอร์ด กด X เพื่อใช้เหรอ โอ้ อย่าบอกนะว่า <laughs> อย่าบอกนะ นี่มัน raccoon skater เอ้ย ไอ้นี่มัน raccoon skater เป็นการเดินทางของ raccoon ที่เร็วมาก <laughs> กระโดดได้ไหมเนี่ย ดึง ดึง <laughs> ฉันจะไม่แพ้พวกนายหรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีเนินให้แสดงว่ามันจงใจให้เรากระโดดได้ ดึง ดึง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยคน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  ให้ตายสินะ นอกจากขี่สเก็ตแล้วยังมี booster ติดหลังด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอถอยหลังก่อนนะ มันติดนะ ปูด <laughs> ปูดหนีโคลาว และคุณ และคุณติดเครื่องไอพ่น แรคคูนติดไอโฟนอ้า <laughs> เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว โอ้ยเดินช้า อายแรคคูนติดไอโฟน เดี๋ยวมันทำไมมันชนทุกอย่างเลยเนี่ย แรคคูนติดไอโฟนจ้า ปูด ปูดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะต้องเข้าในรูนี้เพื่อหลบคนอึ๊บ ปูด ปูดปูด อันนี้ก็เป็นแรคคูนอีกตัวหนึ่งเหรอ อ๋อเป็นครอบครัวแรคคูนกระจายเป็นไปแต่ละตัวละครนะ เอ่อตัวเมื่อกี้ภารกิจ เข้าไป ช่วยตัวประกันที่โดนลักพาตัวไป ถ้าไม่โดนรถทับซะก่อนก็ถือว่าใช้ได้ทำไมรถมันขับช้านักอะ ไอ้ ทำไมวิ่งไม่ได้ข้ามถนน ข้ามถนนเฮ้ยเดินช้าเหลือเกินเฮ้ยมีคนเห็นอะอ้า มีคนเห็นมีคนเห็น ไม่มีใครสนใจเพราะว่าเราเป็นแรคคูนป่า เชือกเก็บเชือกเก็บทุกอย่างเก็บทุกอย่างก่อนฟาร์มฟาร์ม ลบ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  เรามีประแจเรามีประแจเพื่อที่จะ เปิดวาล์วน้ำเปิดทำไม <laughs> เปิดวาล์วน้ำพัดคนเนี่ยนะ จะมาช่วยพวกนายแล้ว ว่าแต่มันเดินช้าเกินอ่ะ นี่คือทำอะไรเก็บเชือกอะ ตู้กดน้ำทำน้ำหก ทำน้ำหกเพื่อที่จะทำทีวีหล่นเพื่อที่จะไฟดูด <laughs> แกโดนฉันจับมัด ลงมาหลบในต้นไม้ได้โอเคจะได้รู้ไว้ว่าแต่มันเดินช้าช้าล่ะเฮ้ยโดนัทกินโดนัทได้งำงำ งำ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 โอเควิ่งได้แล้วโอเค แล้วก็ไปพัก ไอ้มันเดินลงมา <laughs> ทำไมนายตายง่ายเงี้ย จะมัด <laughs> จะพวงมนุษย์จะมาช่วยเธอแล้ว อ๋ออยู่นี่ เก็บกระเป๋าก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพลิกล็อก ทำอะไรวะ นี่มันแรคคูนหรือสายลับเนี่ย นี่มันแรคคูนหรือสายลับ ถังขยะทำอะไร เฮ้ย ประตูเปิดได้ไง ออกมา ย่องออกมา ปิดประตู ฮิฮิ โอ้ มีกล้องวงจรปิด ต้องไปตัดไฟก่อน พวกตำรวจอยู่กันเต็มไปหมด นี่มันแรคคูนหรือโจรเนี่ย ห้องบิ๊กบอส ห้องบิ๊กบอสทำไมอะ ไหน เราต้องอ้อม ไปหากุญแจก่อน นี่เป็นห้องควบคุมกล้องวงจรปิดอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ทำทีวีล้มเนี่ยนะ ปึ้ง แกเดินออกมาสะดุดเชือกล้ม แอะ <laughs> ทำไมมันจะง่ายได้อย่างนี้ ก่อนอื่นก็ต้อง อ๋อ ไม่มีเชือกอ่ะ อ๋อ เชือกอยู่นี่เว้ย ฉันขอมัดแกก่อน เพื่อความปลอดภัย กุญแจห้องบอส โอเค เรียบร้อย เข้าห้องบอสได้แล้ว ยังไงต่อ เอกสาร เป็นแรคคูนอ่านได้ด้วยล่ะ อีทำเก้าอี้พัง <laughs> ทำเก้าอี้ล้ม <laughs> ให้ตายเถอะ โอเค ออกได้แล้ว สมน้ำหน้าแก เราจะต้องหนีออกไปข้างนอกสินะ รถกระบะ เย้ ฉันเป็นไทยแล้ว เดี๋ยว นี่มันขึ้นหรือออกวะเนี่ย ขึ้น ฮ่าฮ่า ไปบ้านเดอะบอส ฉันจะพังบ้านแกใช่ไหมเนี่ย บ้านบอสเหรอ ระหว่างนี้สามารถรับทานอาหารได้ไหม Raccoon City นี่มัน Resident Evil นะ <laughs> เอาล่ะ นี่สินะบ้านแกน่ะ ฉันจะทำให้แกไม่มีที่อยู่เหมือนกับฉัน ฮิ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  เจ้าพวกมนุษย์ แกทำลายบ้านฉัน ฉันจะทำลายบ้านแกบ้าง ฮิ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  เอาฮะ สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อน เจอใหม่ part หน้าครับ เดี๋ยวเราจะมาทำลายบ้านเจ้าพวกมนุษย์กัน ฮิฮิ เจอใหม่ part หน้าครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ